ตอนนี้นั่งรอขึ้นเครื่องนะคะ ง่วงนอนมากเลย ฮัลโหล ถึงเชียงรายแล้วเจ้า ตอนนี้นะคะกำลังเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะคะ แล้วตอนนี้กำลังรีบมากทำเวลามากกลัวว่าจะไปไม่ทันนะคะ เพราะว่าต้องมีการจ้างรถโฟร์วีลขึ้นไป เพราะว่ารถของเราจะขับขึ้นไปไม่ถึงตรงจุดที่เราจะกางเต็นท์นอนกันคืนนี้นะคะ ถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ของดอยผ้าห่มปกนะคะ เราจะมารอขึ้นรถโฟร์วีลกันตรงนี้ น้ำพุร้อนจริงๆจะอยู่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้ แต่วันนี้เขาบอกว่าน้ำพุร้อนปิดเหมือนขัดข้อง นั่งอยู่บนรถโฟร์วีลแล้วนะคะ อย่างซิ่งเลยนะ
อ่า เขาเมงเขาเมง
ต้องหลบ ต้องหลบ หลบใบไม้ โอ้ดูทางที่เราผ่านมา โอ้โห
โอ้ย
แทบตาย ไขมันนี่สลายไปเลย โอ้โหทาง โอ้โห อันนี้คือรถโฟร์วีลที่เรา นั่งกันมานะคะ ตอนนี้พักอยู่ที่ตรงจุดชมวิวค่ะ โห สวยมาก สวยแบบ คือทุกคนต้องมา คือสวยมากๆเลยดูดิค่ะ ถึงแล้วนะคะ ลานกิ่วลมค่ะ เป็นลานกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ สูงจากระดับทะเล หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เมตรเลย ฟินเลย บรรยากาศดีมาก ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นบันไดไปเพื่อไป จัดการเรื่องเต็นท์ค่ะ มีคนมารับแล้ว เป็นไงจ๊ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห โอ้โห ข่าวดีของวันนี้คืออะไรคะ
ข่าวดีของวันนี้คือเราถ่ายทางช้างเผือกได้นะครับ โดยที่ว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาถ่ายเท่าไหร่คิดว่าฟ้าคงปิด แต่ที่ไหนได้พอมืดแล้วโหดาวชัดมาก แล้วเดี๋ยว
ไหนขอดูภาพ
หลังกล้องใช่ไหมสักได้เลย
หลังกล้องหน่อยค่ะสักรูปหนึ่ง
หลังกล้อง
สวยไหมอ่ะ สวยมาก โอ้ย หนาวมาก อันนี้คือลาบของทางภาคเหนือนะคะ
นี่ปรุงแบบอาหารบ้านๆเลย
ลาบ ลาบดิบใช่ไหมคะพี่
ใช่ผม
โอ้โห เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ครั้งแรก
ตอนนี้กำลังเดินเท้าไปที่จุด
ดีขึ้นไหมคุณทางอย่างนี้
ชมวิวนะคะ ดีขึ้น ผ่านมาสองจุดแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ผมยังโอเคอยู่ครับ ถ้ายังให้ชันกว่านี้อีกก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะว่าไง
ถึงจุดที่สามแล้วนะคะ หานช้างร้อง สภาพดูไม่จืด หันหน้าดิ เป็นไงคะ
ไป
ถึงจุดที่เสียนะคะ
โลนึงอ่ะผมว่านะ
ต้นไม้ใหญ่ใส่เสื้อ
มาโลนึง
ฟังจากเสียงหอบก็น่าจะรู้ <laughs> เหนื่อยมาก เหลืออีก สองพัน เมตรนะคะ เปิดไฟก่อน ที่ยอดดอยเหลืออีก สองพัน เมตรนะคะ จุดที่ห้าแล้วนะคะ <laughs> บังเกอร์ชมวิว
ไปเดิน
เหลืออีก หนึ่งจุดห้า กิโลค่ะ จุดที่หกแล้วนะคะ ป่าดิบเขาค่ะ จะตาย แต่ทางตรงนี้ดีขึ้น ดี ดีมาก ดีขึ้นเยอะมาก <laughs> เหลืออีกหนึ่ง หนึ่งร้อยเมตรค่ะ
หนึ่งพันเมตร
โอ้ย หนึ่งพันเมตร เหลืออีกหนึ่งพันเมตรค่ะ พี่ทางตรงหรือว่าทางไอ้นี่ ตรงใช่อ่ะปะ
เอ่อจุดที่เจ็ดแล้วนะครับอีกไม่ถึงหนึ่งกิโลก็จะถึงยอดดอยละ
ไปค่ะ สู้ๆ
แสงเช้าเริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้เวลาห้าตีห้าสี่สิบห้า
โอเค สู้ๆ เฮ้ย ถึงจุดที่แปดแล้วค่ะ
ทางล่าง
เฮ้ย เดินตั้งแต่ตีสี่สิบห้า ตอนนี้กี่โมงคุณ
ตอนนี้หกโมงตรงพอดีครับ
พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ไม่ไกล
กำลังจะขึ้นแล้ว
ยังมีพระจันทร์
ไปคุณ ยังไม่ทันยังไม่ทัน
ตอนนี้ถึงดอยผ้าห่มปกแล้วนะคะ จุดสูงสุดของการชมวิวเดินป่ามาประมาณสัก สามสี่ กิโลเมตร หอบมากแล้วก็เหนื่อยมาก แต่ว่าวิวที่ได้นี่คือแบบ คุ้มค่าจริงๆ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมานะคะ เหนื่อยจริงๆ แต่สวยจริง สวยแบบ สวยมากๆเลยค่ะ พวกเราทุกคนแพ้ตัวนี้ค่ะ ขึ้นมาถึงยอดเลย โอ้โห เดินโคตรเก่ง โอ้โห เก่งจังเลยนะ เก่งจังเลยดุกดิก ชื่อดุกดิกหรือเปล่านะ เก่งกว่าคนก็หมานี่แหละค่ะ โอ้โห ยังแรงไม่ตกยังยัง หนาวขนาดไหนก็ดูเอานะคะ หนาวไหมลูก หนาวไหมคะ โอ้ยขดเลย เดินขึ้นมาเป็นเพื่อนแล้วก็รอกลับนะคะ แต่ไม่ได้เดินมากับกลุ่มเรานะ แต่กลุ่มเราจะกลับเป็นกลุ่มสุดท้ายเขาก็รอ ตอนนี้กำลังเดินลงแล้วนะคะ ทางลงค่อนข้างสบายแต่ว่าลื่น ต้องคอยระวังนะคะ
คือถ้ากลิ้งผิดก็คือลงผา
<laughs> ข้างๆส่วนมากจะเป็นหน้าผาค่ะ แบบเนี้ย แต่ว่าอันนี้ยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ โอเค ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ เดินลงมา สามจุดห้า กิโลเมตร มาเที่ยวครั้งนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีน้องไกด์เป็นคนช่วยถือของคงแบบ อาจจะเดินได้ยากลำบากกว่านี้ แล้วก็ อาจจะไม่ถึงจุดหมายในเวลาที่กำหนดหรือเวลาที่ต้องการนะคะ น้องคือแบบว่าใจดีมากถือให้ เราก็เลยให้ทิปน้องไป ถ้าไกด์นำทางเนี่ยต่อกลุ่มเนี่ยสามร้อยบาท เป็นการส่งเสริมอาชีพอะค่ะ เรามาเที่ยวที่นี่ถ้าสมมติว่าน้องเขาช่วยถือของอะไรเงี้ย ก็ให้ทิปเขาหน่อย ยังไงน้องเขาก็เอาไปเรียนหนังสือ ทุกคนยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลยค่ะ ทำอาชีพสุจริตน่าส่งเสริมมากๆ ตอนนี้เลยกำลังจะไปเก็บของนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลงจากดอย เดี๋ยวจะเดินทางไปบ้านเด็กกำพร้าค่ะ อันนี้คือสภาพผู้นำทางนะคะ หลังจากลงจากดอยค่ะ ลงมาก่อนเลยนะคะ อาการเป็นยังไงบ้างคะลูก ดอยผ้าห่มปกเนี่ยเหมาะกับพวกวัยรุ่นหรือว่าคนที่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบจริงๆแล้วถ้าใจสู้ก็ถึงค่ะ ค่อยๆเดินไปแล้วก็พัก เดินแล้วก็พัก คือมันจะมีช่วงแบบม่อนวัดใจที่แบบว่าโหจะไหวหรือเปล่า แต่ถ้าผ่านม่อนนั้นไปได้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ ดูสภาพนะคะ อืม ในความที่ ดอยผ้าห่มปกเนี่ยเป็นป่าดิบชื้น แล้วก็แบบ เขาก็จะมีความชุ่มชื้นแล้วก็ลื่นตลอด เธอมาเนี่ยต้องระวังมากๆ กำลังจะลงจากดอยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือต้องเอาขยะไปทิ้งเองนะคะ ทำเอง <laughs> กินเอง ใช้เอง ขยะต้องเอาลงไปทิ้งด้วยค่ะ ช่วยกันรักษานะ คนยืนกันหมดแล้ว ไม่ไหวแล้ว การจะไปเห็นของขวัญจากธรรมชาติ เราก็ต้องผ่าน <laughs> ทางที่ธรรมชาติสร้างขึ้นก่อน เป็นไงคะ
ชื่น
โอ๊ยไม่ได้แล้ว นี่นะคะที่ทิ้งขยะตอนลงจากดอยค่ะ คนขับรถนี่แบบใส่ใจมาก ลงจากรถไปเพื่อทิ้งขยะให้เรา คือจอดรถอะเพื่อมาทิ้งขยะตรงเนี้ย สำหรับข้อควรรู้นะคะของคนที่จะไปดอยผ้าห่มปกนะคะ มาถึงที่เชียงรายเสร็จเราก็ขับรถไปขึ้นดอยผ้าห่มปกเลย ได้ขึ้นประมาณสี่โมงครึ่งถึงตอนนั้นเราขึ้นไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะไปเจอจุดชมวิวข้างบนที่เห็นพระอาทิตย์ตกดินที่สวยมาก สวยที่สุดคือต้องไปนะคะ จุดนี้สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เรื่องค่ารถนะคะ ค่ารถเนี่ยจะเหมารถ โฟร์ wheel ขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ไม่เกิน แปด คน ทางที่ไปเนี่ยมันจะมีเหมือนขรุขระบ้างอะค่ะ เราจะต้องยืนบ้าง คือมันเป็นทางยังเป็นทางลูกรังอยู่เลย แล้วก็จำเป็นจะต้องใช้ โฟร์ wheel นะคะ เพราะว่ามันอันตรายแล้วถนนมันลื่นด้วย ในโซนนั้นอะมันจะเป็นพวกป่าดิบชื้น ซึ่งแบบว่าถนนในบางจุดเนี่ยมันเป็นพวกดินโคลนใช้รถ โฟร์ wheel เดียวไม่ได้ เราต้องมีฝีมือในการขับด้วยอะค่ะ ต้องมีประสบการณ์สำคัญที่สุด พอไปถึงนะคะ ที่นั่นสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือไฟฉาย เตรียมอาหารและเครื่องดื่ม เพราะว่าร้านไม่รู้ว่าจะเปิดหรือว่าจะปิด มีอยู่ร้านเดียว เราก็เตรียมไปให้พร้อม ไฟ ไม่ได้ชาร์จได้ทุกวันนะคะ วันที่ตัวเล็กไปชาร์จไม่ได้ เพราะว่าเขาเปิดไฟจากพลังน้ำ ก็จะมีแค่หลอดไฟที่ติดประมาณ หกเจ็ด ดวง ไม่ได้ปิดไฟตอนกลางคืนนะ ปกติเขาจะปิดไฟตอนสองทุ่ม ถ้าเป็นไฟฟ้าจริงๆจะปิดตอนสองทุ่ม แต่ว่าเราจะชาร์จแบตอะไรไม่ได้เลย การเดินทางไกลเตรียมตัวไปให้พร้อมนะคะ เพราะว่าเดินทั้งหมด สามกิโลครึ่ง โหด ค่อนข้างโหดมาก ผ่านภูกระดึงมายังคิดว่าภูกระดึงยังไม่โหดขนาดนี้ อันนี้คือโหดแต่ก็ จะบอกว่าโหดที่สุดมันก็ไม่ใช่ แต่โหดที่สุดที่เราเคยไปมาดีกว่า เพราะว่ามันเป็นการปีนเขาในพวกกิโลแรกๆ ก็คือปีนปีนปีนอย่างเดียว ปีนโดยแบบมันเป็นป่าดิบชื้นนะคะ แล้วเราก็ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป มันก็จะมีลื่นบ้าง ในกลุ่มตัวเองเนี่ยลื่นกันแบบ ลื่นกันเป็นว่าเล่นเลยอะค่ะ ต้องเตรียมของไปด้วย พวกลูกอม ให้เราได้น้ำตาล พวกขนม ขนมปัง ช็อกโกแลตก็ได้ แล้วก็น้ำเปล่า หรือว่าจะเป็นพวกสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เตรียมไป แต่ถ้าเราถือของเริ่มไม่ไหวแล้ว เราก็อาจจะให้ไกด์ถือให้ ชุดเนี่ยตอนไป ตอนแรกใส่เต็มยศ พอเสร็จก็ถอดออกหมด แล้วก็ใส่บางๆเดินเข้าไป แต่เราต้องเตรียมมาให้ครบนะ เพราะถึงข้างบนนั้นน่ะจะหนาวมาก แล้วก็ลมแรงมาก ในกางเกงเนี่ยมี Heattech ตัวนึง แล้วก็มีกางเกงยีน เสื้อนี่คือ Heattech สองชั้น เสื้อกันหนาวอีกชั้นหนึ่ง ยังเกือบจะไม่อยู่เลยค่ะ คือหนาวมาก ขาย อาหาร แล้วก็ยา สามอย่าง อย่าลืมนะคะ สุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือใจค่ะ เราสู้ยังไงเราก็ถึงนะคะ ทางมันจะแบบ ลำบากมากแต่ว่าวิวที่เราได้หรือแบบประสบการณ์ที่เราไปเจอบนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือไม่มีอะไรมาทดแทนได้เลยอะค่ะ คือมันดีมากๆ ต้องลองไปกันดูนะคะ คุ้มค่าค่ะ